อ่ะวันนี้นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าเหรียญ กับลูกกลมๆอันนี้ ให้เขา ทำก็ได้นะครับ ผ่าน เหรียญโดยที่ เมื่อลงไปแล้วเนี่ย ปล่อยเลยอย่างนี้นะครับ ให้ให้เหรียญอยู่กับที่แล้วก็ ลูกลงไปใน ขวดอย่างนี้ ถือว่าสำเร็จ นะครับโดยวิธีการใดก็ได้นะครับ ไม่ให้เหรียญขยับขยับน้อยที่สุดนะครับ มาดูครับเขาทำไงได้ เอามาลูกลองดู มันไม่ได้นะครับจะไม่ถูกต้องยังไงดี
อืม
คิดตัวนี้ยังไงต่อ
เอามือมาลอง
ไม่ได้ อันนี้ไม่เข้าเลยนะครับ หาวิธีการอื่นดูลองดูวิธีการอื่นตัวนี้ทำไงได้ จะดูซิทำวิธีการใดได้ดูนะครับว่าจะทำได้ไหมวิธีการใด เหรียญยังอยู่กับที่อย่างนี้ นะครับ เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งจากนั้นม้วน ดูต่อว่าถ้าทำอะไรนะฮะ โดยเป็นการใช้มือด้วย ลืมบอกเข้ามาอ้าวลืมรางวัลของรางวัล เลยครับตัวนี้เลยกล่องสุ่มเหมือนเดิม เราให้กล่องสุ่มเหมือนเดิม มาม้วนม้วนม้วนแล้วยังไงต่อดูนะ
ต้องม้วนให้มันเท่าๆกัน
ลองดูครับค่อยทำไงต่อ
แล้วก็เอามาลอง ที่แข็งกว่า
ดูดิเหรียญเป็นยังไง
เหรียญเดิมนะคะ
ว้าว เหรียญยังอยู่ขยับไม่ขยับเลยนะครับแต่ลุกเข้าไปได้ เยี่ยมเลย